หมอครับขอปรึกษาหน่อยครับนกเขาไม่ขันครับสาเหตุเพราะช่วยตัวเองบ่อยหรือเปล่าครับแต่ก่อนเนี่ยช่วยตัวเองบ่อยมากตอนนี้มีแฟนแข็งตัวทีก็ไม่นานครับ คือขันตอนเช้านะครับแต่มันไม่นานพอมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันหดเลยครับข้อมูลเป็นอย่างนี้ค่ะคุณหมอ
อืมก็ตามทฤษฎีการช่วยตนเองจนติดอะนะคะ
อืม
ก็จะทำให้ พอเราจะมีเพศสัมพันธ์จริงก็จะรีบๆเร่งๆหรือว่ากลัวเกรงอะไรต่างๆก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้นะคะ
อืม ค่ะ อ่า
ก็มีคำแนะนำหลายวิธีเนาะถ้ายังอายุน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ไปทางจิตใจนะคะน้องต่างเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็จะต้องมีสิ่งเร้านะคะมีการช่วยมีการปลุกเร้าอะไรให้มากขึ้นนะคะเพราะว่านี่เวลาช่วยตัวเองมันไม่ต้องปลุกเร้าอะไรน้องต่างเนาะ
อืม <laughs> ค่ะ
ก็ตรงไปจุดยุทธศาสตร์เลยนะคะแต่ว่าเวลามีเพศสัมพันธ์จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็คงต้องมาปรับกันอีกนิดหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะตอนเช้ามาน้องชายยังแข็งขันตอนเช้าอยู่นี่ก็แสดงว่ายังได้อยู่ต้องไปปรับเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้